อย่างที่บอกอนาคตแน่นอนฮะเราต้องมีการปรับตัวละเหมือนเมื่อก่อนเราใช้มือถือ สองจี พอเปลี่ยนเป็น สามจี สี่จี เราก็ยังปรับตัวได้เพราะฉะนั้นเรื่องรถไฟฟ้ามันไม่ยากอย่างที่คิดและที่นั่งอยู่นี่ก็ไม่ใช่คอนเซปต์นะฮะเป็นรถที่ขายแล้ว
อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือน
สวัสดีครับก็คลิปนี้นะฮะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องในงานของ motorshow ปี สองพันสิบเก้า นะครับมีคนสอบถามว่าในงานนี้เนี่ยมีรถไฟฟ้ามาโชว์เยอะไหมและรถไฟฟ้ารุ่นไหนที่น่าสนใจ ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องของตัวเงินนะผมบอกเลยด้านหลังผมนี่เลยครับ Jaguar i-Pace นะฮะผมบอกเลยเป็นรถที่น่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชาร์จเร็วและวิ่งได้ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะฮะนี่คือการชาร์จเต็ม แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเป็นรถที่ใช้งานได้จริงนะฮะ ออกขายแล้วด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมไปคุยกับที่ปรึกษาการขายดีกว่าครับคุณแจ้ฮะจะให้ข้อมูลเรานะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับ Jaguar i-Pace นะครับไปกัน และนี่คือคุณแจ้นะครับเพิ่งรับลูกค้าเสร็จเลยเมื่อกี้
ครับ สวัสดีครับ
ครับ แจ้นะฮะก็วันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงกับ Jaguar รุ่น i
i-Pace ครับ i-Pace
i-Pace หรือ i-Pace
ครับ i-Pace ครับ แล้วแต่เรียกเลย
แล้วแต่เรียกนะฮะ
ใช่
เออ
ครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้จะให้คุณแจ้นะครับแนะนำเลยนะครับว่ามันมีดีอะไรนะครับที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าเป็นรถไฟฟ้าที่น่าใช้หนึ่งรุ่น
ครับ
ถ้าเราจะไม่พูดถึงเรื่องราคา
ครับ
สรรพคุณมันเดี๋ยวเราจะไล่ตั้งแต่ภายนอกยันภายใน
ได้เลยครับ ได้เลยครับ อันดับแรกเลย ขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับ ว่ารถไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ เป็นถือว่าเป็นรุ่นแรกของของ jaguar เลยนะครับ เอ่อ เราผลิตรถ jaguar รุ่นนี้มาเนี่ย performance เนี่ยใกล้เคียงกับรถซุปเปอร์คาร์นะครับ
ใกล้เคียงรถซุปเปอร์คาร์
ครับ อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพของเขานะครับ การขับขับเคลื่อนของเขามีความโดดเด่นยังไง
ขอเริ่มตั้งแต่ไฟหน้าเลยดีกว่าเหมือนเราแบบลูกค้ารับรถอ่ะเอออย่างนั้นเลยดีกว่าพี่มา
อ๋อได้เลยได้เลยนะครับ ไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี นะครับ Matrix แอล อี ดี เนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ jaguar นะครับ ให้ความคมความสว่าง และก็สามารถที่จะพูดง่ายๆคือเวลามีรถสวนมาเนี่ย Matrix เนี่ยจะเหมือนกับเป็นไฟที่เป็นรวงผึ้งครับ จะไล่ดับ เฉพาะเหลี่ยมที่ส่องไปที่มุมรถคันนั้นที่สวนมาเท่านั้น นะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะไม่เหมือนรถ
อ๋อจะไม่ได้แบบเหมือนที่เราเห็นแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดับขึ้นดับลง
ไม่ใช่ไม่ไม่ได้หลบ ไม่ได้หลบ แต่ไล่ดับเฉพาะมุมเหลี่ยมที่รถสวนมาของคันนั้นเท่านั้น ฉะนั้นมันจะไล่เลียงดับของเขาเองทันสมัยมาก แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่มากๆนะครับนะฮะมาพร้อมกับเอ่อ Double J นะครับที่เป็น Daylight นะครับเป็น signature ของ jaguar นะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยความสว่างหรือเอ่อการใช้แสงในเวลากลางคืนก็ยังชัดเจนหมดนะครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ jaguar นะครับ ส่วนที่สองก็คือ ตัวรถนะครับนะฮะการออกแบบจะเน้นเน้นหลักของ Aerodynamic นะครับ จะมีการช่องลมนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ ตรงตะแกรงหน้านะครับ จะไล่ลมผ่านไปตาม ตามฝากระโปรงนี้ครับ เพื่อที่จะ ใช้อากาศนะครับ กดนะครับ ส่วนของตัว body ตัวรถไว้ เพราะมันเนื่องจากอย่างนี้ครับ ตัวรถคันนี้เนี่ย performance ของเขานะครับศูนย์ถึงร้อยนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ย เร็วมากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าใกล้เคียงกับ ใกล้เคียงกับรถซูเปอร์คาร์นะครับ ก็คือ ศูนย์ถึงร้อย สี่จุดแปด วินาทีเท่านั้นเอง
ศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลา
สี่จุดแปด วินาทีครับ
สี่จุดแปด
ใช่ครับ สี่จุดแปด วินาที
อืม
ขับเคลื่อนด้วยพลังมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ สองชุด ชุดหน้า นะครับ และชุดหลัง ไปดูที่ภาพตัด เดี๋ยวข้างหลังจะมีโชว์ให้ดูว่าการทำงานหรือภาพตัดของการวางแบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับนะฮะ คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
เคลื่อนสี่ล้อด้วย
ขับเคลื่อนสี่ล้อและเป็น
เป็น
crossover
เป็น all wheel drive
เป็น all wheel drive นะครับ แล้วก็เป็นระบบ four wheel drive ในตัวด้วย
โอ้โห
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวรถนะครับ มีทั้งความเป็นสปอร์ต มีทั้งความเป็นความแข็งแกร่ง แล้วก็แอบแฝงความเป็น เอส ยู วี อเนกประสงค์ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบอกเลยครับ รถไฟฟ้า ปัจจุบันนี้รูปทรงแบบนี้และประสิทธิภาพแบบนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้มี jaguar เท่านั้นนะครับ
แล้วก็มีเคฟล่า
แล้วก็ ออกออกไปท่านนี้นะครับ อ๋อ ถ้า Kevlar นี้ อันนี้จะเป็นตัวเป็นสเปคฮ่องกงครับ
ไอโชว์อยู่คันนี้
ที่เราเรายืมมาโชว์ก่อนนะครับ
เป็นสเปคฮ่องกงนะฮะ
ใช่ครับจะเป็นสเปคฮ่องกง เดี๋ยวเรารอดูเอ่อตอนนี้เนี่ยของเรามีสเปคที่เราออกของไทยเนี่ยมีทั้งหมดสามรุ่น
สามรุ่นนะฮะ
สามรุ่นด้วยกันครับสามรุ่นด้วยกันสามราคา
สามราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะฮะ
นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ห้าล้านสี่เก้าเก้าเท่านั้นเอง
ฮะฮะอะไรนะเท่านั้นเอง
ห้าล้านสี่เก้าเก้าเท่านั้นเอง
ฮะ
สำหรับลองดูนะครับสำหรับสเปคที่ความเร็วขนาด สี่จุดแปด วินาที เราต้องดูที่ที่สเปคความเร็วด้วยนะครับ
ก็ซีแบบมันเท่าไหร่นะครับคือจะบอกว่าหลายๆค่ายตอนนี้ที่ผมเห็นนะก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการชาร์จไฟใช้เวลาเป็นชั่วโมงแต่ขอโทษนะครับ ของ Jaguar i-Pace นี้ เอ่อใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่นะครับ
เอ่อเวลาชาร์จเนี่ยจริงๆแล้วมันมีไฟชาร์จเนี่ยในระบบเนี่ยมันชาร์จทั้งหมดได้สามแบบ นะครับ แบบมาตรฐานของเราที่เราใช้อยู่เนี่ยถ้าชาร์จด้วยแบบไฟ ดี ซี นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังไฟ ดี ซี นะครับกระแส ดี ซี กระแสตรงเนี่ยนะครับเราใช้เวลาเอ่อยี่สิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีเนี่ยก็จะได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งชาร์จเต็มต่อครั้งเนี่ยเราวิ่งได้ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร
ก็แปลว่าถ้าเราชาร์จไม่ได้เต็มเนี่ยสี่สิบก็น่าวิ่งจะประมาณสักสี่ร้อยกิโล
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเราใช้งานได้จริงแล้วก็จะมีคำถามเพิ่มอีกว่าเออเราจะหาชาร์จที่ไหน
อ๋อชาร์จตอนนี้เราเรามี partner นะครับร่วมกันกับทางของ อี เอ Anywhere
สี่ร้อยเออ
สี่ร้อยโทษทีสี่ร้อยสถานีนะครับสี่ร้อยสถานีทั่วประเทศไทยในกรุงเทพตอนนี้ถ้าเราดูในตารางของแผนที่นะครับ
สี่ร้อยสถานี
จุดชาร์จตอนนี้เนี่ยถูกวางไว้แทบทั่วกรุงเทพแล้วนะฮะแถมต่างจังหวัดแทบทุกจังหวัดและก็หลายๆอำเภอเนี่ยก็มีจุดชาร์จไว้เรียบร้อยสำหรับการเดินทางต่อครั้งเนี่ยสำหรับรถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้สมัยนี้ที่ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยก็ ผมว่าน่าจะเป็นเขาเรียกเป็นเทรนด์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงละนะครับ
ครับก็หลายๆคลิปนะครับถ้าใครไปย้อนดูผมจะพูดเสมอเลยว่า เร็วๆนี้แหละไม่นานนะประเทศไทยเราจะปรับเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้ากันเกือบทุกแบรนด์
ใช่ใช่เกิดทุกแปลง
นะครับ ไม่นานนะฮะ
ไม่นานไม่นานผมว่าไม่ไม่น่าเกินสิบปีทุกอย่างต้องเปลี่ยนหมดละ
แต่ถ้าเหมือนว่าถ้าใครอยากจะได้ใช้รถไฟฟ้าแล้วแบบใช้งานได้จริงนะฮะมีคนถามมาอย่างเงี้ยมีหลายแบรนด์เปิดมาผมบอกเลยว่า jaguar นี่ perfect สุดแล้วในในตอนนี้นะณตอนนี้ในงาน
ใช่ใช่นะครับสวยงาม
อืม
Luxury หรูหรามีความเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็ส่งความเป็นเขาเรียกว่า Art of Performance นะครับเป็นนิยามของของรถ jaguar อยู่แล้วไม่ผิดหวังครับ ห้องโดยสารออกแบบมากว้างนะครับออกแบบมากว้างมุมเข้ามุมจากของตัวรถสามารถเข้าพื้นที่ยากลำบากได้
อันนี้เป็นสเปคฮ่องกงเหมือนกัน
สเปคฮ่องกงเหมือนกันครับนะ
แต่ถ้าที่ไทยก็อาจจะไม่ได้เป็น Kevlar
ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยวต้องลอง
แล้วแล้วกล้องเนี่ยฮะกล้อง
กล้องตัวนี้เอ่อถ้าตัวท็อปจะเป็นกล้องรอบคันอยู่แล้วครับนะครับตัวเริ่มต้นตัวท็อปเราจะอยู่ที่ราคาอยู่ที่หกล้านเก้าเก้าเก้า
ตัวท็อปราคาเท่าไหร่ฮะ หกเก้าเก้าเก้าแต่เริ่มต้นห้าสี่เก้า
ใช่ครับห้าสี่เก้า
ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ภายในสวยงามครับลองชมดูนะครับ
อันนี้มันจะเวลาเราขับก็คือก็
เวลาเราล็อกรถก็จะเรียบไปกับตัวรถครับ
อ๋อต้องล็อกเท่านั้น
ใช่ครับล็อกหรือเวลาที่เราขับเคลื่อนออกไปปุ๊บเราระบบมันจะตั้งไว้นะครับเขาก็จะเรียบติดเองให้อัตโนมัตินะครับ
อ๋อ อืมแล้วถ้าเกิดเราขับอยู่แล้วตอนล็อกรถก็เรียบเหมือนกัน
เรียบเหมือนกันครับ
โอ้โห
เรียบเลยนะครับก็ช่วยเหลือในเรื่องของระบบ Aerodynamic ด้วยนะฮะ
อ๋อระบบ Aerodynamic ด้วย
ใช่ครับครับ
เอางี้นะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกันด้านในดีกว่าสเปคข้างในมีอะไรบ้างนะฮะภายนอกก็เดี๋ยว เออจริงๆมันจะมีด้านท้ายแต่ติดลูกค้าอยู่นะครับก็ถือว่าให้ความสนใจที่ดีมากเลยเดี๋ยวดูด้านในก่อนดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถของ Jaguar i-Pace นะฮะ นะ โอ้โห เอาเริ่มจากคอนโซลดีกว่านะครับ ที่เราเห็นมันเป็นร่องตรงนี้นะฮะ นี่เลย มันคือร่องอะไรครับ
เอ่อตัวนี้ Heads Up Display ครับผม Heads Up Display นะครับ
อ๋อ
ลองดูภายในรถนะครับ ผมจะเน้นในเรื่องของการออกแบบนะครับ การดีไซน์นะครับ ถูกเน้นให้มีความล้ำสมัยนะครับ แล้วก็ เอ่อเน้นในเรื่องของความเรียบหรูนะครับเรียบหรูนะครับ หน้าจอเป็น Dual Touch Screen ครับ ล่างบนนะครับ สามารถที่จะเลื่อนไหลใช้ชัดเจนนะครับ Navigator นะครับ อันนี้เป็นเผอิญว่าสเปคจะเป็นรถที่ฮ่องกงที่เรายืมมา แต่ของไทยเนี่ย Navigator จะเป็นรูปแบบพอเราแตะปุ๊บเนี่ย แผนที่จะเป็นสามมิติ นะครับ
เป็นสามมิติ
เป็นสามมิติครับ เห็นเห็นรูปเอ่ออาคารสูงต่ำแล้วก็เป็นรูปอาคารต่างๆเลยนะครับนะฮะ
โอ
เครื่องเสียงนะครับ
้
Meridian นะครับ เป็น Meridian สามร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับก็แชร์ในส่วนของบลูทูธต่างๆได้ ตัวรถรองรับ Wi-Fi นะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เป็นแชร์สัญญาณ hub ได้ นะครับ กล้องนะครับทุกอย่างพร้อมหมดนะครับสำคัญก็ในโหมด อี วี โหมดนะครับ แสดงผลของการชาร์จไฟนะครับ
อันนี้คือเหลือ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ หรือแม้กระทั่งการตั้งระบบในการ recharge นะครับ ในการ recharge ของตัวรถจริงๆในรถเนี่ยมีวิธีการใช้หรือว่าลูกเล่นที่ใช้งานได้ง่ายหลายหลายๆอย่างเลยนะครับ นะฮะ ตัวรถนะครับถูกออกแบบให้เป็นรถไฟฟ้านะครับที่มีความเร็วสูง ฉะนั้นเนี่ยภายในรถเนี่ยจะมีการ เอ่อทำ memory เสียงไว้สำหรับ สาม เสียงนะครับสำหรับความเร็วต่างๆนะครับเอ่อเช่นยกตัวอย่างเช่นความเร็วของเอ่อเริ่มต้นนะครับ
อืม
ไม่เร็วมากก็จะเป็นเสียงเสียงหนึ่งเหมือนเสียงเครื่องวืดขึ้นมานะครับ เพื่อทำให้เรารู้ว่าเอ่อตอนนี้เรากำลังเหยียบคันเร่งด้วยความเร็วประมาณไหนนะครับ
อื
เสร็จปุ๊บ
ม
พอเร่งระดับกลางก็จะเป็นเสียงเครื่องเร่งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงระดับสุดท้ายระดับสามเพราะไม่งั้น ความที่รถเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ยเงียบมากนะครับ เราจะไม่รู้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มองเลขไมล์เนี่ย ความพุ่งของรถความแรงของตัวรถ ความกระชากของตัวรถที่เราต้องการความเป็นสปอร์ตของเขาเนี่ยมีครบครันนะครับ ตัวรถนะครับในการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันน่ะมันมีทั้งโหมดที่ comfort ที่ให้ความนุ่มสบายนะครับ แล้วก็โหมดที่เป็น Dynamic Mode ที่เราต้องการใช้ performance ของ ของความเป็นรถสปอร์ตนะครับ ได้ทั้งสองโหมดเลย ถ้าโหมดเป็นเป็น Dynamic Mode เนี่ยตัวรถจะแน่นขึ้น และช่วงล่างจะมีความแข็งและ firm มากขึ้น เพื่อรองรับการเข้าโค้งการใช้ความเร็วสูงครับนะฮะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไว้ความเร็วของเขาเนี่ยศูนย์ถึงร้อย สี่จุดแปดเนี่ยถือว่าเร็วมากๆ เรา test drive มาแล้วตัวผมเอง test drive เนี่ยเวลาที่เราเหยียบคันเร่งสุดหลังติดเบาะนะครับ ดึงมากๆนะครับ
ที่บอกศูนย์ถึงร้อย สี่จุดแปด วิ
ครับ
แม่จ้าคือบางทีนะผมว่าอาจจะแรงกว่าเครื่องยนต์เครื่องยนต์ที่เราเคยใช้ปัจจุบันเนี่ยบางรุ่น
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืม
เพราะว่าในระบบของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาบิดทันทีนะครับเขาบิดทันที เอกลักษณ์ของตัวรถที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ยังรองรับความรู้สึกของลูกค้าที่ยังเคยชินกับการใช้รถรุ่นเก่าๆอยู่นะครับ โดยปกติรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราไม่เหยียบคันเร่งเลยนะครับ เราเข้าที่เกียร์ D รถจะไม่วิ่งนะครับ เพราะความเป็นรถไฟฟ้า แต่จะมีโหมดที่เราสามารถตั้งให้ใกล้เคียงกับเหมือนเราใช้รถเครื่องได้นะครับ เช่นพอเราเข้าตัว D ปุ๊บ เราไม่เหยียบคันเร่งแต่รถจะค่อยๆไหลออกเบาๆ
อ๋อคือคือเป็นเรื่องของการปรับตัวด้วย
นะฮะ ใช่รถนะฮะในส่วนของการออกแบบถูกคำนึงเรื่องของการปรับตัว การที่จะเราเปลี่ยนเจนมาเข้าในสู่ของโหมดการใช้รถไฟฟ้านั้นหลาย
รถไฟฟ้า
ๆ อย่างเนี่ยเขาก็ยังพยายามที่ทำให้เราเนี่ยค่อยๆค่อยๆปรับเปลี่ยนไปด้วยครับ
คือผมว่าก็เชื่อว่าหลายคนอ่ะอาจจะเคยทดลองหรืออาจจะเคยซื้อรถไฟฟ้ามาแล้วที่แบบไม่ว่าจะเป็นอย่างมอไซค์อย่างเงี้ยเปิดกุญแจปั๊บมันบิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่ชินอ่ะเฮ้ยนี่คืออ๋อคือขับได้เลยเหรออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น jaguar ก็เลยมีการออกแบบแบบอ่ามีโหมดในลักษณะว่าเหมือนเครื่องยนต์ซึ่งเราเข้ากดเกียร์ดีปั๊บอาจจะไม่มีเสียงเครื่องแต่คือรถมันก็ไหล
ใช่ครับรถจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป
เป็นการปรับตัวในการขับขี่
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ไม่ได้ปรับในถึงเรื่องของเสียงเครื่องยนต์เพราะว่าไม่น่าจะมีเสียงเลย
เอ่อมีเสียงอย่างที่เมื่อกี้อธิบายให้ฟัง เราสามารถตั้งเสียงได้
มีเสียงด้วย
ใช่ครับเราเขาจัดเสียงไว้สามระดับสำหรับความเร็วของตัวรถ
เสียงสังเคราะห์
ใช่ถูกต้องเสียงเป็นเสียงที่สังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อให้เรารู้สึก
อ่า
feeling ที่ยังเหมือนกับการใช้รถแบบปกติอยู่
หรืออธิบายง่ายๆนะครับบางคนก็อาจจะยังแบบไม่เข้าใจคือถ้าใครเคยดูรีวิวของตัว Ford Mustang นะฮะตัว สองจุดสาม EcoBoost ตัวนั้นน่ะมันจะมีมีเสียงสังเคราะห์ให้เหมือนตัวเครื่อง วี แปด
ครับ
อ่าเป็นอย่างนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันแปลว่าก็มีเสียงสังเคราะห์เหมือนเครื่องยนต์
ใช่ครับให้เราให้ผู้ขับขี่เนี่ยเอ่อรับถึง feeling ของการเพิ่มของความเร็วนะครับเพราะว่าความเร็วไม่งั้นเนี่ยความที่เครื่องเขา
อืม
performance สูงมากนะครับในส่วนของมอเตอร์เนี่ยเวลาที่เราเหยียบเข้าไปอ่ะมันอาจจะไปถึงความเร็วสูงระดับสองร้อยกว่าโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยซ้ำเลย
วิ่งถึงสองร้อยเหรอคันนี้
ใช่ครับสองร้อยยี่สิบครับ
ความเร็วสูงสุด
ใช่ครับ
สองร้อยยี่สิบ
นะครับ
คุณแม่เจ้า อันนั้นไล่ต่อตรงนี้ลงมานะฮะ
นะฮะ
นี่ก็เป็น push start
ก็ ใช่ครับ Push Start แล้วก็มี Ambient Light นะครับ เปลี่ยนสีบรรยากาศภายในรถนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ
อืม
เวลาเราเข้า Dynamic Mode ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเป็นที่สีแดงทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในโหมดของการต้องการใช้ความเร็วสูงนะครับ
อืม
นะฮะ
ต้องการตืด
ใช่ครับ
เออ
ก็ก็มามาครบหมดนะฮะ
โอ้นี่ครับ
การใช้ทัชสกรีนก็ลื่นไหลครับ ด้านล่างก็เป็นทัชสกรีนครับ ระบบโทรศัพท์นะครับ วิทยุ
เดี๋ยวนะ
นะครับ
ไอ้นี่คือเป็นหน้าจอทัชสกรีนหมดเลยเหรอฮะ
บอก ใช่ครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของแอร์แล้วก็ setting นะครับ
ขอขออนุญาตทัดหน่อย
แล้วก็จัด display ใช่
ทัดเบาะอะอย่างเงี้ย เฮ้ย
ใช่
มันมันแบบ
ไวนะครับแล้วก็ลื่นไหลนะครับ
ไวมากอะ
นี่ก็ระบบแอร์นะครับ ในการปรับโหมดต่างๆ ก็อยู่ใกล้มือทั้งหมดครับ ปุ่มไม่เยอะนะครับ ทุกอย่างใช้งานง่าย
อ่าบางคนก็อาจจะยังสงสัยในเรื่องของเรื่องแอร์ คืออย่างถ้าเป็นเครื่องยนต์เก่าๆเนี่ย ถ้าเราเปิดแอร์โดยไม่สตาร์ทเครื่องมาทำให้กินแบต แล้วก็ทำให้เอ่อในเรื่องของระบบไฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอร์หรือแบตเตอรี่
ครับ
มันไปไวอย่างตัวนี้เนี่ย มันก็ใช้ในแบตของรถยนต์อยู่แล้ว
เอ่อมันใช้ตัวลูกแบตของของแบตเตอรี่ไฮบริดทั้งหมดเลยครับนะครับ ในการนำมาใช้นะครับการทำงานนะครับ
ก็แปลว่าถ้าเราไม่สตาร์ทคือไงเราก็ต้องเปิดเครื่องอยู่ดี
ใช่ครับ คือในลักษณะเราสามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะให้รถเนี่ยก่อนเวลาที่เราก่อนที่เราจะเข้ามาใช้งานของรถนะครับ เปิดแอร์ไปก่อนได้เลยนะครับ
อ
หรือแม้กระทั่ง
ืม
ก่อนออกจากบ้านนะครับ จริงๆมันเป็นความเป็นเกร็ดพิเศษเล็กๆน้อยๆเช่นเราชาร์จไฟไว้อยู่ เราอาจจะตั้งตั้งระบบแอร์ไว้ก่อนนะครับ เวลาที่ออกจากบ้านถอดปลั๊กออกก็รถเย็นไปพร้อมใช้นะครับ
อื
นะครับ แล้วก็
ม
ทำให้แบตเตอรี่ที่อยู่ในในระบบก็จะได้เต็มอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ
โอ้โหแม่เจ้า คือง่ายว่าแบตเนี่ยมันเหมือนมือถือแหละ จะชาร์จเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ใช่ครับ จริงๆแล้วการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยผมเปรียบเทียบว่าเหมือนการใช้มือถือครับ จริงๆใช้ไม่ยากเลย กลับบ้านปุ๊บชาร์จไว้กลับบ้านปุ๊บชาร์จไว้เท่านั้นเราก็สามารถที่จะดูแลรักโลกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเทรนด์ของคนยุคใหม่ที่เราเรามี performance ของรถไฟฟ้าที่ที่พูดง่ายๆบางทีดีกว่ารถเครื่องด้วยซ้ำไปนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์นะฮะ
อืม ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างที่บอกอนาคตแน่นอนฮะ เราต้องมีการปรับตัวละ เหมือนเมื่อก่อนเราใช้มือถือ สองจี พอเปลี่ยนเป็น สามจี สี่จี เราก็ยังปรับตัวได้ เพราะฉะนั้นเรื่องรถไฟฟ้ามันไม่ยากอย่างที่คิด แต่แค่อาศัยการปรับตัว
ใช่ครับ ครับ
นะครับ แล้วผมก็เลยเชื่อว่าตอนเนี้ยถ้า jaguar ไม่ออกมาทำอย่างนี้นะ เราก็ยังโดนกักสเปคอยู่ ผมบอกเลยว่า
ครับ
jaguar นี่ทำสเปคมาได้แบบคนอื่นแบบต้องแบบรู้สึกว่าโห เฮ้ยทำไมต้องปล่อยของมาขนาดนี้เนี่ย
เต็มครับนะฮะ
อืม
ทั้งทั้งความที่เป็น crossover ด้วยนะครับ ความที่เขาสามารถทดสอบในพื้นที่การวิ่งที่ยากลำบากด้วย
นี่
นะครับ ลุยระดับน้ำลุยพื้นที่ออฟโรด
นี่เลยครับ
นะครับ ไปต่างๆได้หมด
พูดถึงโหมดนี่เลยฮะ
นะครับ
นี่ถ้าเราลองกดดู มันจะโชว์ไหม
นะครับ
นี่ไง
อ่านะครับ โหมดนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยฮะ Dynamic Mode Comfort Mode Eco Mode และนี่เป็นโหมดที่วิ่งในที่ลื่นนะครับ หรือพูดง่ายๆคือวิ่งในหญ้า วิ่งในที่ลื่น วิ่งในหิมะนะครับมีทั้งหมด
อืม
สาม โหมดนะครับ จริงๆ โหมดตัวนี้ก็สามารถเลือกได้ครับ เนี่ยครับก็จะโหมดเลือกขึ้นลง เวลาใช้เราก็แค่แตะไล่โหมดเท่านั้นเองนะครับมันก็จะไล่ให้ดูในหน้าจอข้างบนนะครับ
ในโหมดนะขึ้นลงตรงนี้
ตัวนี้นะครับ Dynamic Mode นะครับ พอเราปรับ Dynamic Mode หน้าจอทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง Ambient Light ภายในรถก็จะเปลี่ยนช่องไฟทั้ง
เออ ง่ายๆว่าพร้อมซิ่ง
ครับ พร้อมซิ่งเลยนะครับนะฮะ
อืม แล้วก็เกียร์นะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นถ้าถ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ
เออไม่ค่อยได้เห็นรถแบบประมาณเนี้ย ไปเจอรถแบบที่เราเห็นของ
ครับ
ซี อาร์ วี เปิดตัวมารถกดปุ่ม
ครับ
อาจจะว้าว ซึ่งจริงๆแล้วรถแนวเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นรถหรูอ่ะ
ครับ
มันมีมานานละ
ครับ ครับนี่ครับแตะเท่านั้นเองครับ สัมผัสนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยพร้อมครับ ที่สำคัญคือในตัวท็อปเนี่ยมาพร้อมกับกระจกนะครับ กันความร้อนนะครับ ไม่มีม่านปิดนะครับ แต่ว่าผมบอกเลยที่เรา test มาเนี่ยกลางวันนะครับ หรือว่าตอนบ่ายๆร้อนๆนะครับ ภายในห้องโดยสารยังเย็นนะครับ และแสงแสงก็ก็ไม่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 ทำให้เรา
อันนี้คือยังไม่ได้ติดฟิล์ม
รู้สึก ไม่ติดฟิล์มครับ นี่เป็นปกติครับของเรา
เป็นสีดำเลยนะ
นะ ใช่ครับนะฮะกันความร้อนตัดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ
อ๋อ ก็เขาเรียกว่าอะไร แล้วก็พูดถึงเรื่องแบตเตอรี่ก่อนเมื่อกี้เพิ่มเติมนะฮะ
ครับ
ต้องมีคนถามต่อว่า แล้วการรับประกันแล้วอายุการใช้งานยังไง
แบตเตอรี่รับประกัน แปด ปีครับ
แบตเตอรี่รับประกันแปดปี
นะครับรับประกันแปด ปีตัวรถนะครับ ตัวรถเรารับประกัน ห้า ปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอ่อ Service Maintenance นะครับ ตลอด ห้า ปี แล้วก็ดูแลหมดนะครับ
ฟรีไหมครับ หรือว่ามีเอ่อเรื่อง
เอ่อฟรีครับ ฟรีครับเอ่อในส่วนของที่เพิ่มเติมก็คือบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับ บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเรามีบริการอยู่แล้ว
แล้วก็เรื่องนี้ด้วยครับ
ครับ
อย่างรถยนต์เก่าๆเนี่ยเราทุกหมื่นหรือหมื่นห้าสองหมื่นกิโลเราต้องเข้าเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รถไฟฟ้าต้องมีเปลี่ยนอะไรไหมฮะ
เอ่อรถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆบอกตรงๆว่าแทบจะไม่มีอะไรเลยนะนะครับ เพราะว่าเอ่อมันเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ หลักๆที่เขาจะดูแลก็คงจะดูในเรื่องของระบบเบรก
อ๋อผ้าเบรกที่ต้องเปลี่ยนที่เสื่อม
นะครับ ระบบเบรกดูเกี่ยวกับเรื่องของ
ๆยาง
ยางเกี่ยวกับเรื่องของโช้คนะครับ แล้วก็เรียกเรื่องของระบบการเขาเรียกว่าอะไรฮะช่วงล่างหน้าหลังความสมบูรณ์แบบเท่านั้นเองครับ การดูแลรักษาของเทรนต่อไปในรถไฟฟ้าเนี่ยจะง่ายขึ้นกว่าการใช้เครื่องยนต์
อ่านี่
เยอะมากนะครับ
เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นจุดที่เราคุยกันมาปั๊บ
ครับ
บางคนบอกว่า ฮะ เริ่มต้นห้าล้านห้าล้านห้าแล้วกันผมตีไปห้าล้านห้า
ครับ
โห เราไปซื้อทั่วแบบอย่างนี้ดีกว่า My Range Rover เริ่มต้นห้าล้านเก้าหรือว่าจะเป็น Jaguar เริ่มต้นห้าล้านเก้าเหมือนกันเครื่องยนต์แต่อย่าลืมนะครับ คุณมี maintenance ที่เยอะกว่า แต่ถ้าคุณมองตรงนี้เนี่ย เริ่มต้นห้าล้านห้าแต่ maintenance แทบไม่มีเลยอ่ะ
ครับ ครับใช่
เออ
การดูแลรักษาก็ง่ายมากนะครับ แล้วก็จริงๆบอกตรงว่าเอ่อส่วนใหญ่ลูกค้าจะกลัวในเรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งาน
ใช่อย่างที่บอกก็คือเราต้องปรับให้ได้มือถือ
นะครับ
สองจี เราเคยปรับมาเป็น สาม สี่จี เราใช้ได้
ใช่ครับครับอันนี้ไม่ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเราได้ช่วยเหลือโลกด้วย เราไม่ใช้น้ำมันนะครับ ใช้ไฟฟ้านะครับ
เออ ก็จะมีก็แค่เรื่องค่าไฟแต่ยังบอกอีกไม่นานเร็วๆนี้แหละ ทุกปั๊มอ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหมดละเออทุกคนถ้าติดตามข่าวดีๆนะตอนนี้บ้านเราก็มีการแบบตื่นตัวเรื่องไฟฟ้าเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ที่ผมบอกว่าในงานนี้เนี่ยมีเปิดตัวรถไฟฟ้าที่จำหน่ายขายจริงไม่ใช่เป็นคอนเซปต์นะครับ
ครับ
และที่นั่งอยู่นี่ก็ไม่ใช่คอนเซปต์นะฮะเป็นรถที่ขายแล้ว
ครับ ลูกค้ามักจะมามักจะเข้ามาถามว่าอ่านี่เป็น concept car หรือเปล่า เป็นรถตัวอย่างหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ทาง Jaguar Land Rover Thailand นะครับ โดย Inchcape นะครับ ประเทศไทยนะครับเอ่อเรามีโควต้านะครับสำหรับการรับจอง i-Pace นะครับ ต่อปีเพียงแค่ สิบสอง คันเท่านั้นเองต้องรีบหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาหลายคันแล้วนะครับ น่าจะน่าจะเกือบเกินครึ่งแล้วนะครับ ก็ใครสนใจนะครับในงาน
motorshow
motorshow ครั้งนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ก็เรียนเชิญได้เลยครับ
คือถ้าคลิปนี้ออกไปนะฮะแล้วจบงานไปแล้วนะครับ ก็ยังติดต่อซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นที่สาขาสยามพารากอน
ครับผม สยามพารากอนนะครับ แล้วก็เอ่อที่สำนักงานใหญ่พระรามสี่
กล้วยน้ำไทย
นะครับกล้วยน้ำไทย หรือแม้กระทั่งโชว์รูมที่
เป็นตัวแทน
ไลฟ์สไตล์ออโต้นะครับ ที่เป็นตัวแทนนะครับ อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ได้ทั้งสามที่เลย
อื ม
นะ
โอเคก็นั่นแหละเวลาเข้าสู่บริการก็ก็มีที่กล้วยน้ำไทย
ครับ
แต่อย่างที่บอก maintenance น่ะคุณไม่ต้องคิดมากเลยคือมันแทบจะไม่มีอะไรคือคุณต้องมีแค่เบอร์ service อย่างเดียวในช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายใน ห้า ปี
ครับ
ถ้ารถมีปัญหาเอ่ออย่างเช่น
ครับ รับประกันอยู่แล้วนะครับ
เออรถ แบตหมดแบตหมดนี่ช่วยไหมหรือว่าไม่ไม่เกี่ยวอยู่ที่พฤติกรรมของเรา
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราดูแลทุกอย่างครับ เราจะมีมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปให้ดูแลให้ก่อนนะครับ ถ้ารถไม่สามารถขับเคลื่อนได้เรามีรถสไลด์เข้าไปเพื่อที่จะไปดูแลครับ
นั่นแสดงว่าหมดห่วงนะครับบางคนอาจจะต้องถามแน่นอนแล้วฉันแบตหมดทำไงล่ะ
ครับ
แบตไม่ได้เสียแบตหมดก็โทรไปช่วยเหลือได้เลยห้าปีการรับประกัน
ครับ
นั่นแหละฮะ
เอ่อโดยหลักๆแล้วเนี่ยอาจจะวิธีการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยของคนยุคใหม่อาจจะต้องมีการวางแผนเพิ่มขึ้น เช่นแผนการเอ่อจะไปเดินทางทางไหนอ้าวในส่วนของปั๊มที่ชาร์จมีตรงไหนบ้าง เราต้องผ่านตรงไหนบ้างใช้เวลาเท่าไหร่ อาจจะเป็นเรื่องเพิ่มเติมสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันใหม่นะครับครับ
ครับแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าแบตเตอรี่ที่ว่านะฮะบางคนวิ่ง คือไม่ต้องกังวลนะมันจะมีแจ้งอย่างเมื่อกี้ตอนแรกที่เราดูเนี่ยให้ดูก่อนนะครับเนี่ยมันจะมีแจ้งเลยว่าจะเป็นวิ่งเท่าไหร่นะ สองร้อยห้าสิบกิโล
สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับในขณะที่ตัวไฟเนี่ยมีทั้งหมด
แต่
หกสิบสามเปอร์เซ็นต์
คือถ้ามันถ้ามันเต็มก็คือเต็มตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะสีเขียว
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วก็จะแจ้งว่าได้สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีวิธีการดูอีกแบบหนึ่งก็คือ
อ่า อันนี้จะดูวิธีการรีเอ่อว่าตำแหน่งของแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการ recharge ด้วยนะครับ ขณะที่เราขับรถเนี่ย
อ๋อ
ทุกครั้งที่เรามีการเบรกนะครับ หรือชะลอรถเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการ recharge เข้าระบบอยู่แล้ว
เนี่ยมันก็จะหน้าตาเหมือนมือถือละ
นะครับใช่ใช่ใช่นะครับ
เออ
เราก็สามารถดูได้แล้วก็วางแผนการเดินทางได้ในระยะในระยะไกลนะครับ บวกกับการใช้แอปพลิเคชันนะครับ ร่วมกับ อี เอ Anywhere นะครับ เพื่อดูว่าตำแหน่ง
อ๋อ e anywhere นะฮะ
อี เอ Anywhere ครับ ที่เราเป็น Contract ด้วยนะครับ ก็ดูวางแผนการเดินทางได้ จะทำให้เราสะดวกขึ้นครับผมนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการเดินทางครับผมนะครับ
อืม
ไม่ได้ยากเลยครับสำหรับรถไฟฟ้า
แล้วก็มีอันนึงนะนี่เลยโอ้เมื่อกี้ผมลองเล่นดูนะแบบจะบอกเลยว่าเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่แค่หมุนนี้นะมันมีวิธีการแบบเอ่อสมมติว่าผมก็หาตั้งนานนะว่าเราจะปรับพัดลมยังไงนี่ครับมันบอกว่าดึงนะครับ
อืม
แล้วก็ปรับพัดลม
ครับ
นี่ได้ยินลมไหมฮะเบอร์เจ็ดนี่เบอร์สี่โอ้แม่เจ้าคือมันมีอะไรลูกเล่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในด้านเอ่อของปรับตรงนี้นะฮะเนี่ยมันมีให้เล่นเมื่อกี้ผมก็กำลังอึ้งไงงงมากเลยแล้วจะเล่นอะไรยังไงอืมอย่างเงี้ยอ่ามีคารูปเบาะนี่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันคือสัญลักษณ์อะไรครับ
อ๋อในในส่วนของ option บางรุ่นครับ จะมีการปรับร้อนเย็นนะครับ ภายในเบาะต่างๆ
อืม
เราสามารถที่จะ control ได้นะครับ ซึ่งเป็น option เสริมเวลาที่เราออเดอร์ในส่วนของตัวรถ เราสามารถที่จะดูเพิ่มได้ครับ ว่าจะใส่รายละเอียดอะไรบ้างของตัวรถนะครับ
นะฮะแล้วเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเราเราอยู่ในโหมดสมมติว่าเนี่ยโหมดเก้าอี้ในกรณี
ครับ
option ที่มันมี
แล้วก็แตะใช้เลือกหมุนนะครับเพิ่มความร้อนเย็นนะครับ
อ๋อแต่ตัวนี้ สเปคนี้ฮ่องกงไม่น่ามีฮะ
นะครับ อันนี้อันนี้ไม่น่าใส่มา
ใช่แล้วก็เนี่ยก็สามารถที่ปุ๊บเนี่ยพับแล้วก็เป็นปรับแอร์ได้ความร้อนเย็นเงี้ย
ใช่
เฮ้ยแบบผมอึ้งมากอ่ะเฮ้ยมันตรงนี้มันเล่นได้อ่ะมันไม่ได้แบบมีไว้เฉยๆอ่ะ
ครับ
เอออึ้งมากอ่ะเฮ้ยมันลูกเล่นเยอะมากเลยก็เอาเป็นว่าหนึ่งนะครับรถไฟฟ้าของ jaguar ที่บอกถ้าเราเอ่อถามเรื่องความคุ้มค่าถ้าเราเปิดใจรับในรถของรถไฟฟ้าเทคโนโลยีใหม่
ครับ
เป็นรถที่น่าใช้ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยครับเชิญเลย
ครับผม แล้วก็บางคนจะถามนะครับว่าหัวติดไหมผมบอกเลยเมื่อกี้ผมลองนั่งแล้วไม่ติดนะฮะก็เหลืออยู่นั่งได้สบายนะครับด้านหลังนี่ก็ถือว่ากว้างกว้างขวางมากครับ อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปนะฮะบอกเลยด้านท้ายนี่ออกแบบได้สวยมากไม่ว่าจะเป็นนี่ไฟท้าย แอล อี ดี เป็นลายเส้น
ครับผม
นะ
นะครับ
แล้วก็อะไรนะพี่
ในส่วนของพื้นที่นะครับ ด้านท้ายก็ถือว่า กว้างนะครับแล้วก็เบาะก็สามารถที่จะพับได้นะครับ
อ๋อเบาะเบาะหลังพับได้อีก
เบาะหลังพับได้ครับเบาะหลังพับได้สำหรับใส่สัมภาระต่างๆนะครับ
อืม โอ้ บอกเลยแล้วตรงนี้ข้างล่างเป็น
อันนี้ข้างล่างเป็น นะครับเป็นช่องเก็บเล็กๆนะครับไม่มีอะไร
เล็กๆน้อยๆนะฮะที่เหลือก็จะเป็นแบตเตอรี่
นะครับเล็กๆน้อยๆเพราะ ด้านล่างจะเป็นแบตเตอรี่ทั้งหมดครับ
อ๋อ
ความโดดเด่นของรถคันนี้ก็คือแบตเตอรี่นะครับถูกออกแบบมาให้น้ำหนักเบานะครับแล้วก็การดูแลมันแนง่ายนะครับเพราะเป็นแบตเตอรี่ที่มันแยกเซลล์นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการวาง
ก็
balance ของตัวรถเนี่ยตัวนี้โดดเด่นมาก น้ำหนักด้านหน้าด้านหลัง balance เท่ากันหมดครับดีมากๆนะครับ
ขอขอดูกุญแจหน่อยครับ
กุญแจ
นี่เลยฮะก็เหมือนรถยนต์ทั่วไปเลยไม่ได้แบบแตกต่างอะไรเลยนะฮะก็คือให้ความรู้สึกเรายังได้ขับแบบเครื่องยนต์
ใช่กุญแจก็เป็น keyless entry ครับพกไว้กับตัวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับสามารถปลดล็อกปิดล็อกสตาร์ทเครื่อง
อืม
รัศมีการทำงานก็อยู่รอบตัวเราเท่านั้นเองครับ
โอ้โหพระเจ้า อ่าครับก็ทิ้งท้ายกันหน่อยละกันนะฮะหากสนใจนะครับ แล้วถูกหวยอยากได้รถนะครับไฟฟ้าเจ๋งๆสักคันติดต่อมาได้เลยนะครับ Jaguar Land Rover ที่สยามพารากอนหรือกล้วยน้ำไทยหรือที่
ภูเก็ตครับสาขาภูเก็ต
สาขาภูเก็ตนะครับผมโอเคนะฮะอย่าลืมกดติดตามหรือ
ได้เลยครับ
subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนนะฮะ linkไปเรื่อยจะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปกินและรีวิวรถใหม่ๆนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แจ้ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ